การดำเนินการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองจันทร์สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษตั้งอยู่หมู่ที่สี่ตำบลหนองใหญ่อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษ มีบุคลากรจำนวนสิบคน ภายใต้การบริหารงานของนางกุสุมาสิงหชาติครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองจันทร์ วิสัยทัศน์สถานศึกษาส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพมีความสุขจิตอาสายึดมั่นคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองจันทร์พัฒนาองค์กรคุณธรรมเพื่อให้องค์กรแสดงเจตนารมณ์มุ่งมั่นที่จะดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมในองค์กร ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนาน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและวัฒนธรรมไทยที่ดีงามมาเป็นหลักในการดำรงชีวิต โดยดำเนินงานตามกระบวนการส่งเสริมและพัฒนาองค์กรคุณธรรม เก้า ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองจันทร์มีการจัดประชุมผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาสกรระดับอำเภอเมืองจันทร์ในการขับเคลื่อนและพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรม ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันในการขับเคลื่อนการดำเนินงานเป็นองค์กรคุณธรรมภายใต้คุณธรรมหลัก พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและกตัญญู รวมถึงกำหนดปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ สอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ดำเนินงานเป็นองค์กรคุณธรรมภายใต้คุณธรรมหลักพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและกตัญญู โดยสถานศึกษาได้วิเคราะห์บริบทในพื้นที่อำเภอเมืองจันทร์ถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น และตั้งเป้าหมายปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ หนึ่ง ความพอเพียงและการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าส่งเสริมความพอเพียงและการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าโครงการอบรมให้ความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง ความมีวินัยและความรับผิดชอบกำหนดกฎระเบียบที่ชัดเจนร่วมกันพร้อมปลูกฝังวินัยผ่านกิจกรรมเสริมสร้างความรับผิดชอบกิจกรรมยกย่องผู้ที่เป็นแบบอย่างด้านพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและกตัญญู สาม ความสุจริตและโปร่งใสโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดเพื่อให้นักศึกษาและครูมีส่วนร่วมในการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา สี่ การมีจิตอาสาและการช่วยเหลือสังคม กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันสำคัญ ห้า ความกตัญญูกตเวที โครงการอบรมด้านคุณธรรม จริยธรรมสร้างวัฒนธรรมความกตัญญูในองค์กร สาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองจันทร์ได้มีการประชุมระดมความคิดร่วมจัดทำแผนการดำเนินงานการพัฒนาองค์กรให้มีความเข้มแข็งและเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด โดยมุ่งเน้นการพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบสอดคล้องกับหลักศาสนาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงวัฒนธรรมไทยและคุณธรรม ห้า ประการได้แก่พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและกตัญญู สี่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองจันทร์ ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการตามแผนส่งเสริมและพัฒนาองค์กรคุณธรรมในองค์กร สอดคล้องกับหลักศาสนาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงวัฒนธรรมไทยและคุณธรรม ห้า ประการได้แก่พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและกตัญญู โดยมุ่งมั่นดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมในองค์กร มีการลงพื้นที่นิเทศติดตามและประเมินผล เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาของสถานศึกษา ห้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองจันทร์มีการรายงานผลการดำเนินงาน มีการปรับปรุงพัฒนา ปัญหาที่พบและแนวทางการแก้ไข เช่น ความมีวินัยและความรับผิดชอบ บุคลากรและผู้เรียนบางส่วนขาดความตรงต่อเวลา แนวทางแก้ไขกำหนดกฎระเบียบขององค์กรอย่างชัดเจน โดยให้บุคลากรและผู้เรียนมีส่วนร่วมในการออกแบบและกำหนดกฎเกณฑ์ร่วมกัน ผลลัพธ์ที่ได้ บุคลากรและผู้เรียนมีความรับผิดชอบมากขึ้น และความกตัญญูกตเวที บุคลากรและผู้เรียนบางส่วนขาดการแสดงออกถึงความกตัญญูและความเคารพต่อผู้มีพระคุณ แนวทางแก้ไขจัดกิจกรรมไหว้ครูเพื่อปลูกฝังวัฒนธรรมการเคารพครูอาจารย์ ผลลัพธ์ที่ได้ บุคลากรและผู้เรียนมีจิตสำนึกในการแสดงความกตัญญูมากขึ้นวัฒนธรรมองค์กรเข้มแข็งขึ้นและเป็นแบบอย่างที่ดี การมีจิตอาสาและการช่วยเหลือสังคม บุคลากรและผู้เรียนยังไม่มีบทบาทที่ชัดเจนในการช่วยเหลือสังคม แนวทางแก้ไขจัดกิจกรรมจิตอาสาเป็นประจำเช่นการพัฒนาพื้นที่สาธารณะ การช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผลลัพธ์ที่ได้ บุคลากรและผู้เรียนมีจิตสำนึกในการช่วยเหลือสังคมมากขึ้นองค์กรได้รับการยอมรับจากชุมชนและเป็นต้นแบบด้านการพัฒนาสังคม หก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองจันทร์มีการยกย่องเชิดชูบุคลากรและหน่วยงานที่มีคุณธรรม หรือทำความดีจนเป็นแบบอย่างได้ เพื่อส่งเสริมการดำเนินงานตามเป้าหมายของแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้ เจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองจันทร์ มีการจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรม และช่วยให้บุคลากรมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น โดยมีปัจจัยสนับสนุนที่สำคัญ ได้แก่ภาวะผู้นำด้านคุณธรรมของผู้บริหารเป็นต้นแบบของพฤติกรรมที่ดีวัฒนธรรมองค์กร การมีส่วนร่วมของบุคลากรและผู้เรียน สื่อประชาสัมพันธ์ที่กระตุ้นการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีในการปลูกฝังคุณธรรม และการให้รางวัลเพื่อสร้างแรงจูงใจ แปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองจันทร์ มีการรวบรวมองค์ความรู้หรือผลสำเร็จการดำเนินกิจกรรมตามแผนการดำเนินงานที่กำหนด มีการจัดทำเป็นเอกสารครบทุกกิจกรรม และมีการจัดทำเป็นสื่อจำนวน สาม รูปแบบ ได้แก่คลิปวิดีโอ PowerPoint และการโฆษณาบนสื่อออนไลน์ Facebook เก้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองจันทร์ มีผลสำเร็จในการดำเนินกิจกรรมและสื่อต่างๆจำนวน สาม รูปแบบ และมีการเผยแพร่ผ่านช่องทางการสื่อสารการประชาสัมพันธ์
ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ